จัก
บ่เหลือค่ะว่านะ
โทรหาถามเพิ่นก่อนเพิ่น
ไอ้ไว้เอ็นบ่วงมานำ
ตืด
ดึงอยู่ในต่างงานแก
ตืดตืดตืด
เออ เอามาฮอดจอดเทิงแล้วพี่น้อง เบิ่งซีมก่อน มันอดใจบ่ได้แล้วนะเฮ็ดแล้วมันแซ่บโพด
อือหือแซ่บดีใช่เลย โคตรแซ่บเลย
กดแซ่บ
น้องดาวบ่แซ่บไปใช่ <laughs> จ๊ะเอ แซ่บแซ่บบ่บุญคงเลย
โดย
บ่แซ่บก็บ่เหลือ โอ้ย
ยัง ฮะ มาแล้ว เธอยังไงเปิดภาพมากะ อยู่กับน้องใจคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือ
สี่ต้มมีพี่น้อง
ต้มมีพี่น้องไอ้บาทเลยเนาะ
เพิ่มเติมด้วยจึงได้ไปผ้าสด
ยังก็ หนาว
แล้วจึง
เพราะว่าฝนมันตกพี่น้องเลย หนาวแห้งดี
ปีนี้แหละหนาวที่สุดในโลก
ฮะ
ปีนี้แหละหนาวที่สุดในโลก
โอ้ พี่น้อง ไม่ค่อยหนาวขนาดนี้ หนาวนะ
พอแล้วบอสนี้เนาะ
พอละ ให้น้ำ
ไม่พอ
มันพดน้ำพดคักก่อนเด้อ น้ำพดแล้ว ใส่เลย
ไอ้ไปไอ้ตะงานไปแล้วป่ะ
ให้นั่งลงได้ไหมนะ
ฮะ
นั่งลงไหม
เดี๋ยวก็ชูกันให้น้องเขากด ไอ้ตะงานมันอะไรป่ะ
เออ ต้มมี
โดย
โอ้หนาวเนาะ
นี่ได้ใช่กินบ่
บ่เขากินข้าวมาแล้ว มันหนาวมันต้องสดร้อนๆมาบุญคง
โดย
ใหญ่ไปแล้ว
นั่งลงไหม นั่งไหม นั่งนั่งนั่ง
เอาใจไปเอ้ย
พดอยู่บ่ ใช้น้ำลายพระจักใส่
บอกคนแล้ว
น้ำต้มลายบ่เบิดเด้ เราจะกินบ่ เราจะกินเบิดบ่
ดุงนวลนะบ้าวบ่บุญ
เบิดบ่
บ่บดกับบ่เลือพ่อคอยแด้น้องคอยแด้
บ่ข่อยอิ่มแล้วกินแล้วนะ
ฮะ เอาน้ำเอาอีก
กินแล้วเฮากินมาแล้วก็ย่อให้อันนั้น
โอ้มันยังนะพอดีแล้วนะ
บ่พอดีใช้น้ำอีกหน่อย
เจ้ากิน
มานี่เขาจะเอาให้
อ่ะเด็กไข่เอาไหมลูกเอาไข่
โอ้ ไปกันเด้อ เฮ้ยป่าแต่
หนาว
ปะ
ไปเลยอัน
เตะเอ็นเหรอวะ
ไปเลย เอ็ดมวยหอกไอ้ไอ้เลย แล้วไอ้แล้วไอ้เฟย เราบอกออกเด้อซ้ำเด้อ
น้ำออกก่อน ต้มมีน้ำลายบ่ได้แซ่บได้เนาะบ่บางคนเนาะ
โดย
เห็นจะมาน้ำกันน้ำเต็มหม้อ ฮึบ โอ้
ยัง
จังแซมหลัง โอ้โห ใส่ไข่ซาวหน่วย
มีใครลายๆมีแซวเอ้าวันนี้เลยซะ
เออยังมันไม่หลายนะเก็บไว้กิน อย่างนั้นบ่มีนะฮะ
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
จังคือหนาวแท้มื้อนี้บ่พี่น้องวะ
มันยังอากาศนี่หนาวตุ้ยแล้วนะ
ฮะ
มือหนาวก็หนาวแห้งมือฮ้อนก็ฮ้อนจนจะตาย
ว่าหนาวแฮงดีพี่น้องมื้อนี้
เนาะ
ก็บ่ได้เคยหนาวแฮงวันนี้
เอ้ยลุงเพิ่มมาพอดีต้มเพื่อลาวเลย
โอ้ยลุงเหิบ
แม่นบ่
แม่
แม่น บ่าวไปทองนำได้
ระยะมัน เดี๋ยวใส่น้ำลังก็ได้นำอ่ะ
จำไหม ไก่บักจนเนาะ
ไก่บักโจนมันปลุกให้ลุกแต่เช้า ลุกก็ลุกแม่
ลุกก็ลุกเด้อ
ลุกลุกเด้อ ลุกก็ลุกเด้อ
ตื่นก็ตื่นเด้อมันแม่นสินอนกินบ้านกินเมืองเด้อ
มันปลุกให้ลุกแต่เช้า ไก่บักโจน มันปลุกให้ลุกแต่เช้า
สแต็กละนอน
บ่มีมันมีบ่สังบทนี่นะ
มีบ่ มี มี
มา น้องไง ให้มันพด ก่อน
นี่นาง
เอา ลืมเนี่ยพี่น้องไงทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดทุกๆท่านพี่น้องเลยเนาะ มาเฮือน อีหล่าไซรอบแรงพ่อต้มหมี่พี่น้องเลย เนาะ มันต้อง
บ่แม่นต้มไก่ต้มหมูนี่
มันหนาวพี่น้องเอ้ยมันบ่ไหวเนาะ หนาว
บ่บ่ดีบ่มื้อนี้บ่
ฮะ บ่ดีเมื่อมื้อนี้แหละ
อ๋อเมื่อยยัง
เอ้า <laughs> เมื่อวาน
ก็เมื่อไวแท้
ถาม
มาเมื่อวานนี่เมื่อมื้อ
เรามีเวียกแล้ววะเราถึงเมื่อ เพิ่นมีเวียกเพิ่นแล้ววะ
เพิ่นเมื่อแล้วบ่
ฮะ
เมื่อแล้วบ่
แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันเมื่อหรือยัง
คันเพิ่นเมื่อเพิ่นมาแล้ว
หึ
บ่เห็นเพิ่น
จักห่อ
ต้มลายรถ
เนาะ
บาตูดแน่น่ะ
นี่สองเนาะสี่เนาะ
4 5
สี่พอเนาะ
5
สี่ดิ
เพื่อ
ทำ
เป็นเอิ้นประตูนกันเด้อ
ประตู
ประตูนเอ้ย ประตูนเอ้ย
ตูนเอ้ย
ลาวยังญี่ปุ่นเขาเข้า
เอาเฮ้ย เจ้ากินบ่ กินบ่
กิน
เฮ้ยอ่านไอ้นยวง
เออ
แหละ
เออ
เฮ้ยกินไปไทย
เราถ่าย ห้อยไว้ อ๋อจุฬาก็
ปูบ่ได้นี่นะ
โดยมือเว้นนี่
ปูเว้นนี่บ่
โดย
โอ้
Udah aku pakai mati aku ลุกคนเปลอ
ให้มันฮ้อนก่อน ก็เดี๋ยวบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เฮิง โอ้คักบัดนี้เนาะมีสาดปูล่ะพี่น้องเอ้ยแต่สร้างแต่แป้นนะมันบ่ส่ำกันเนาะ แป้น
เมียบ่อยากนอนเฮือนไผแล้วเพิ่นชวนเฮาขึ้นนอนอยู่นี่เฮาว่า
ฮะ
อดก่อนเฮาว่า
อดก่อน
<laughs> ขึ้นเฮือนใหม่ก่อนเฮาจึงนอนนะนะ
เมียอดบ่ไหวบ่
ข่อยก็อดบ่ไหวเลยนะ
ใจเย็น
แบบว่า
มันขมังแล้วนะข่อยอยากนอนแล้วนะ
<laughs> เออ เขามั่งบ่เออ ใจเย็นเนาะ ขึ้นมารอบหน้านี่คือจึงนั่น
โดย
ไม่ต้องเย็นไม่ต้องยงมาแล้ว
อยากเมียบ่อยากนอนเทือนไผแล้ว
โดย
เออ
จะนอนเฮือนงามๆแล้วเพิ่นว่า
ก็ลองบ้าง
ขึ้นก่อนแล้วเป็นยังซะ
ขึ้นนอนก็ได้เฮือนเฮานี่
<laughs>
เอาขึ้น
บ่ได้ยากเฮ็ด
นอนก่อนเด้
ได้คือกันขึ้นนอนก็ได้แต่ว่าบ่คักนะ
ขึ้นนอนแบบน้อยๆก่อน พอเป็นฮีตเป็นคองก่อนก็ได้
โดย
พ่อแม่เอ้ยเกิดมาแล้วมีเขาควายเป็นบ่
หยังก็ เท่าไหร่
มีตะกอยตะเลียเปลี่ยนบ่มีคอควายเปลี่ยนเด้อมีโทรศัพท์เก่าเปลี่ยนบ่
อืม
มีคอควายเปลี่ยนเด้อ พ่อแม่เอ้ย
แล้วได้นี่คำได้กินแล้วกะ ตอนแรกนี่ก็บ่ได้กินเลยเฮากินข้าวมากินเลยสด
โดย
สดมีฮ้อนไข่แน่เด้เนาะอากาศมันโอ้ไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่บ่
ตัวใดก็
เปลี่ยนหลังคามาใหม่บ่
แม่น
โอ
เปลี่ยนเมื่อ้กี้นี่เมียบอกให้เปลี่ยนเด้
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนที่ไสน่ะ
อยู่บ้านดงหั่นแหละ
โอ
เปลี่ยนระบบ้
เปลี่ยนหลังคา
หลังคาแหละ
บ่ทันเด้
จบ
<laughs> บ่ทันเฮ้ย บ่ทันดอกเจ้าน่ะมันยังคือหลังคา
บู
พอเจ้าเปลี่ยนหลังคาแล้ว
บู
เปลี่ยนหลังคาใหม่
บู
เอาให้ เปลี่ยนหลังคาเบิ่งดูเบิ่งดูเราเปลี่ยนหลังคาใหม่
อ๋อรู้แล้วแล้ว
รู้แล้วบ่เออ
อยู่บ้านดก
เจ้าก็ไปบ่
บ่ข่อยอยู่เฮือน ข่อยไปเฮียน
บ่
เมื่อที่เฮียนนะบ่ได้เห็นพ่อเห็นแม่
ใส่ ใส่จักหน่วยนี่
ปูซาดนี่แล้วใส่บนนี้เลยก็ได้
โอ้ว่าดอกใส่หลายแท้
บ่ใส่ห้าหน่วยสี่หน่วยพอ
เออสิหน่อยก็พอเนาะเห็นว่าก็
สี่หน่วยเนาะสี่หน่วย
ใส่หลายเปลือง
นำขึ้นหน่อยเดียวครับว่า
เออเดี๋ยวใส่ใหม่ก็ได้
ใช่อีกนะ
บัวๆๆๆใส่ไข่ก่อนมันสุกกัน ระวังไข่เน่านี่เจ้าเคยบ่
เคยอยู่เว้ย
เคยได้เฮาน่ะต้มมีนี่บัดสิมาเน่าๆๆอยู่ท้ายนะโอ้โก
ตุ้ม
ย
ระเบิดเลย บ่มันระเบิดไข่เน่ามันระเบิด
นางที่ อะไรก็อะไรเกีย ดอกไม้ ตะวันรอถึงแรงแรงเป็นสองแม่แม่
แวะแวะเฮาไข่เน่าไข่เตะถ้วยเลย ข่อยหิวข้าวไข่เน่าเตะถ้วยเลยข่อย
เคยได้เฮานะ
เฮาก็กินคือกันซั่น
เจ้ากินบ่
หนึ่งสองสาม
เออ
ว่า
ใส่ซี่เลยนะ
ม่วนกันแหล้วเจ้าของเรือนบ่ได้กิน <laughs> เฮาอิ่มแล้ว
กินด้วยกันบ่เฮากินข้าวมากินนี่เฮานะ
อ่ะพอเลย
พอละพอละ
แล้วบอก
พอละ
ว่า
วันนี้มากินหมี่บ้านน้องไซ
ว้า
อร่อยมาก
ยังไม่ทันได้กินนะคะ ยังไม่ทันกินเลย ยังไม่ทันกินเลยก็อร่อยแล้ว
เดี๋ยวพาใส่ได้เสร็จมันนะ
เลย
เพราะว่ามัน เดี๋ยวเส้นมันสิ
เลย
เปื่อยมันบ่แซ่บตรงหมี่
มันจะอืด
แม่
นี่ใส่เส้นนี้ก่อน เส้นนี้ตำลักลงไปสุกเส้นนี้มันแข็ง
แม่นถูกต้อง
ค่อยซักเส้นนี้นะแต่แซ่บไป
ทำไมยัง
หึ กินหมอได้บ่
นี่นะอยู่เฮือนนี่บ่ได้หนาว อัดประตู อัดประตู
ใครนี่
บ่หนาว
วางลมพี่น้องเอ้ย บ่ไหว เนาะใส่
อัดประตู
จนสั่นสะเงียดสะเงียดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไก่บักโจน
มันปลุกที่ลุกแต่เช้า ลุกกระดุกเด้อ ลุกกระดุกเด้อ
จบแล้วบ่
จบบ่
บ่ ห้องเพลงดวงตะเวนบ่ บ่ฮู้อยู่บ่ บ่
ลุลงอาทิตย์ บ่ได้
ภาพดวงอาทิตย์นำทางเป็น
ฮู้อยู่ นะ
ภาพดาวลอยลอย
มา บนละผา
บ่ฮู้คือกัน บอกค่ะว่า ดวงตะเวนยังขึ้นทางที่ตะเวน
ไม่พิรมพรได้น่ะ
ปัญหาให้ทุกๆอย่างก็ยังมี
มีทางออก
ใจซ้ำซ้อนที่เคยซ้ำซ้อน เด้อน้อง
เอ น้อง
ฝากความเหงาเพิ่มพูนหมด ความเดียวดายเพิ่มสุดท้ายก็ยิ่งหมดแล้วบ่ฮู้แล้ว
อืม
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่นะบ่ คอยว่าเต็มร้อยนี่ บ่แซ่บก็บ่เหลือค่ะ
โอ้บ่แซ่บกับบ่เดือแล้วแบบนี้ ใส่น้ำอีกบ่
บ่เป็นหยังนะซอกมักกินเข้มข้น
เนาะมันต้องเข้มเข้มเข้มข้นด้วย
เข้มข้นเข้มข้น เข้มข้น
ใส่เนาะ
เข้มเข้ม
ใส่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ใส่ใส่ใส่
ใส่เสร็จลงไป
ใส่เข้าไปพี่น้อง
เออ
จานเลย
แล้วก็ ใส่
เรือเป็นงัวเข้าไป
เครื่องปรุงลงไป เนาะ
ปลาแดกนัวเข้าไปพี่น้องว้ายพี่น้องพี่น้อง
ใส่เครื่องปรุงลงไป นี่
ได้ทานกินแล้วแล้วพี่น้องว้าย
อืม
ได้อาหารกินแรงแล้วพี่น้องว้าย อันนี้หอมสุด
หึ
อันนี้หอมสุด
ใช่ไหมบ่
อันก็ปะ ไอ้น้องโทรวังกูเบา
เอานำ
ดูดูจากเวิร์เลยไม่ใหญ่
เอา
ให้กันเด้อ ให้กันยังครับ ชนะหลายบ่แซ่บแล้วบัด
บ่ได้ชนะหอม
เออพอดีแล้ว ใส่ลายกับบ่แซ่บ
หลายบ่แซ่บ บุฟเฟ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บุฟเฟ่มี
กินไม่เบิด
ฝนตกพี่น้องเอ้ยหนาว
กินบ่หมดนี่บ่ได้ บ่ยาวเว้ย บุฟเฟ่
โดยจักเห็นบ่บุ
เห็นจำจะเบิ่งอยู่ไกลๆ
ฮะมามา นำกันมา
สบายดีเด้อ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา เว้ยจับบ่อย่ามาอีก
เอาอีกบ่
นั่นแหละเนาะ ใช้หมูบ่กินบ่
จ้ะ
บ่เหลือแต่ว่า
มาถามเพิ่นก่อน
ไอ้ไว้เอ็นกูบวงมานำ ดึงอยู่ไหนตรงนั้น เออ เอามาฮอดจอดเพิ่งแล้วพี่น้อง เบิ่งซิมก่อน มันอดใจบ่ได้เลยนะ
แซ่บดีใช่เหรอ โคตรแซ่บเลย
โคตรแซ่บ
น้องดาวบ่แซ่บไปใช่ <laughs> จ๊ะเอ แซ่บแซ่บบ่บุญคงเลย
โดย
บ่แซ่บก็บ่เหลือ
ใส่อีกน้ำ
ใส่น้ำอีกบ่
โดย
พอแล้วนะพอแล้วนะ
พอดีมันเปื่อยใส่น้ำแล้ว
พอเนาะ
โดย
มาลงมา กินตัวมันสุกนี่ก่อน กินตัวมันสุกก่อนเฮากะ <laughs> เอาเลยเลย
เอากูไม่กันเองนะ
เอาเลยเลยนี่เอาเลยบ่
เอาเลยเลย
เจ้าอิ่มนะ
เอาเลย
อันนี้แล้ว
ไปแต่งงานไปแล้วจ้า
ให้ลุง
ดูกินกันดิจ้ะ
นี่เลย
เอาแม่แม่
เอา
ครับ
เอ็ดตังเอ็ดเหรอ
เอาไปลูกเอาป่ะ
เอาแม่เอากิน เอา
อืม
มาไอ้บวงกูตักมัน
อืม
เดี๋ยวโลด
มันก็หมดเลยลุงเอ้ย
อืม
เอาหลายๆโลด
กินให้มันหมดเด้อ
เอา
กินให้มันหมดเด้อลุง
หมดเลยเดี๋ยว
บ่หมดบ่ได้ได้ลุงมื้อนี้
แม่
เฟ่ได้
แม่ น้ำแบบนี้เนาะ
โดย
พอดี
น้ำหน่อยเนาะฮะ
พอดี
มีวัน
บุฟเฟ่ต์ธรรมดาเนาะ กินบ่หมด
อืม
บ่ได้เอาน้ำอีกบัดนี้
บ่ตายบ่เมื่อ
เอาบ่ยาวใช้น้ำอีกเพิ่นว่ายาและยาเอา
อืม พอดี
ดีป่ะ
เลยแนะนำหน่อยไปแค่ไป
เห็นบ่
บ่หมดบ่เมื่อ เดี๋ยวบ่ยาวเด้อ
เบิดอยู่แล้ว
บ่เหลือใครบ่
นี่
เบิดนี้โน่
อืม
เอ้ย
ยำยำจัมโบ้
ฮะกินกันเด้อพี่น้องเด้อ มี ยาวตุก
ใช้เบานั่นเลย ของเบา
โจ้ย
เอ้ยบ่
เออได้
บ่กินบ่
มัน
อืม
กินไป
มันได้ยาบนไหน
ยังอิ่มอยู่
อืม บ่กินข้าวแล้วก็มาข่อย
เปิดพุ่นไปกินข้าวเรือนทางสาวน้าเรือนสาวน้าเพิ่นพี่น้อง
พอใช่
ที่มี
บ่
ข้าวมันก็ย่อมากเจ้าแต่ว่า
อยากกินมี
กินมี
มันหนาวดิ
แม่นมันหนาวฝนตก เนาะ
โดยกินฮ้อนๆเนาะลุงเนาะ
แม่น ครับใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพ่อกับหนวดครับใหญ่ที่เก่า เฮ้ยเพาะนี่
ลุงงวดพากิน
อืม
มากินมี่
กินมีกินมี อืม อืม แซ่บเนาะ อืมมานั่งกินกับข้าวมา
เอาลูกเนี่ย
เอาอีกมีบ่เป็นยังเอาอีกมีบ่ แล้วต้มมีใครกินหน่อยเอาอีกมี
กินบ่บ่กินบ่
สี่สองอุ้ย ทางเพิ่นสิกินนำเด้
บ่ ของห่อบ่
แต่ลุงพ่อจะอยู่ ตัว
บ่ได้บ่
โดยเด้อโดยเด้อ
เอาบุญได้จ้ะ
ว่าคิดว่ากับตื่นไหม
มาก่อนเนาะ
โอเคมันตื่มแล้วคนบอกกินมาก
อืม
เรื่อยบัด เหลือ
อืม
มาเด้อ
มี
มาโดย
เอาแล้ว
เด้อ
เอา
ไปเลยมามา มีมังกรเอ้ย
เอา
มีต้มกุ้งเนาะ
หนาวๆหน่อยพอดีเลย
ฮะ
หนาวๆหน่อยพอดีกินนี่
พอดีเนาะ
ด้วยเอ้า
สลองสลองเลยเด้อนี่
กินข้าวกินน้ำ
เฮ้ยไหนเบิดพอดีเลย
เอาไหมบ่ล่ะต้มบ่เอาบ่
อยากอยู่แน่เนาะ
ต้มไหมต้มไหมตักขึ้นใช่
มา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 
อย่าพาเด้ออย่าพาอย่าพา
เปิดเปิดเปิด
เอาตาไว้ก่อน
น้ำใช่
จ้า
นั่นไปก่อน
โอ้
มวยตาจ้าบ่ดอก ขับปนายฮะเอ็ม
ดื่มน้ำไปก่อน
อยู่นี่แซ่บกินน้ำทีมงานนะคอยยำพัก
ใช่บ่
วันนี้บรรยากาศหนาวๆฝนตกเนาะกินมีฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ใช่ปะ อันนั้นมาบ่บุญ
เอาน้ำ
น้ำ
มัน
น้ำไม่เฮียน
โอน
โดย
ได้
น้ำ
โอ้
น้ำบ่
มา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 
ใส่น้ำได้บ่
ไฟไหม้ได้จังเลยนะ
ฮะ
ไฟไหม้
ใหม่บ่
บังกล้องบังกล้อง
มามามา
โอ้ ไหนบาทนี่
เดี๋ยว
ได้ได้สองบาทเนาะ
ไฟไหม้แล้วนี่ไฟไหม้แล้ว
ไฟได้เห็นได้ไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขยายขยาย
มา
ลุงหนวดถ้วยเหรอ
หนวดพ่อบ่
เฮ้ย ก็มาผมถามว่าจะได้ต้องน้ำเนาะ
โอ้
ทักนี้ศาสตร์เราเนาะ
งามงามงามครับครับ โอ้เราเห็นแบบตัดเป็นแยกเขาไม่เลยเนาะ
เลย
ตู้เสื้อผ้าเขาในเลย
กินเด้อมันนี่เด้อพี่น้อง
นอนเลยนะนี่ใช่นอนอยู่ครับคืนอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่เลย
เดี๋ยว
สบายดีเด้อ
บ่ไหวแล้วเราอะ อันน้องเรา
มันเป็นยังไง
อย่าขึ้นเลยเราอะมันอยากนอนกีดไว้เลยเราอะ
ตีไผ่เลยเนาะ
มันแล้วเลย
ไปนอนงานเลย
นอนก่อนก็ได้สิเป็นยัง เนาะ
ไปครับให้ไปที่ น้อย น้อยเอา
เบิ่งเบิ่งยัดนี่ลุงหนวดนี่
มาถ้วยดิ
มาถ้วยเลย เนาะ ว่ากินแล้วชดใจชดใจ
พี่น้องเนาะ
สีต้มบาด
กินแล้วแซ่บนี้พี่น้อง
มาบาดที่นี่ ตาคอยแล้ว
หนาว
มาลองเลย ใครเนี่ยถึงมันจะอุ่นเนาะ อิ่มเบิดหรอบ่
นั่งเหรอ
ยังนะ
ยังบ่ ยังเหรอ
ต้มซีซอง ต้มซีซองมีซีฟอง
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย มีไหม
จะมาขอถ้วยเลย
บ่เป็นยัง คนนี้ยังบ่
เขากินอีกบ่ กินอีกบ่
กินอีกบ่ตูนแน่ลุงเฮิมแน่
โอ้มาสิมา
เพิ่มแล้วไปใช้กูเห็นแล้วขึ้นมา
เรา อยู่ตาราง อะไรบ่
ลายก็
ยิ้มแล้วบ่ ไหว
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นรถ
เฮ้ย
เรากินคือกัน
กินอีกแล้ว
คือกัน
เจ้ากินคนเดียวมวน
มวนแล้วบ่แซ่บแล้วเนาะ
บ่แซ่บ
เอิ้นกันมากินแล้วว่า กินได้
ว่าอิ่มเลยเนาะ
อิ่มแล้วเขาบ่ต้มแล้วจ้ะ
โดย
เนาะ มามามา ต้มมีก่อน
ได้คำกันนะ
ว่าละถ้วยเหรอ
กินฉลองเพื่อนใหม่ก่อน
โดย
เพื่อนแล้วนั่งในแค่นี้วันนี้เนาะตู้เสื้อผ้าก็ มาแล้วเนาะ เนาะ มีแล้วบาทนี่
มันจะพานมันมากเรื่องแล้ว มันพานนะ
ยัง
มันมาแต่มื้อวานนี่แหละพฤษภา
อ๋อ
อืม
จะพาไปแล้วใช่ไหม
ไปยังข่อย
เนาะ เอากินน้ำกันก่อนเลย
สั่งบ่เลือกเสือบ่อิ่มข่อย
ขอโทษ
บ่ได้เลยนี่
บายแล้ว
ไปยอมรับข่อยเป็นคนกินเก่งที่สุด
อ่า เนาะ เก่งที่สุดเลยนะเจ้า เอาครับ
บาด มันยังนะ
มันช่วยชาวว่า
สบายหน่อย เอา ก็เข้าน้องคนเดียวเนาะ
อืม
สบายสบาย
สบายสบาย
เอาสักข่อยโถ้ยก่อนเด้อเข้าไปของน้ำก่อนนิดนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยวสบายดีลูก
ต่อน้องเลย
เดี๋ยว
เนาะสบายดี
ทางมาบุญต่อก่อนเนาะ เอาพี่น้องไงเนาะ ลงไปของน้ำก่อนเนาะ เอามาลูกลงไปเย็นแท้ เย็นครับ เย็นเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเอาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณนี่แหละเนาะอยู่ดีมีแฮงไปละพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ่บุญคงเด้อ
เอ้ยสวัสดี
สบายดีสบายดีเนาะ